รอบนี้ถ้าไม่อร่อยก็เลิกเป็นแม่ครัวเถอะจ้ะ รอบนี้ไม่มีพลาด
ไม่ใหญ่ดูนะครับดูดิใหญ่กว่าตัวคนนะหม้อดู
วันนี้เราจะทำคล้ายเมนูเดิมนะคะผัดพริกแกงแต่ใส่ผักบุ้งนะคะเปลี่ยนจากเนื้อไก่เป็นเนื้อหมูสามชั้นนะทุกคน อันนี้เราก็ได้เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะมีหมูสามชั้นนะคะแล้วก็เครื่องปรุงปางใส่น้ำปลารสดีน้ำตาลซอสหอยซีอิ๊วขาวนะคะแล้วก็พริกแกงผักบุ้งแล้วก็ใบมะกรูดนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาแก้ตัวกันเลยเริ่มค่ะเราก็ใส่นี่เลย พริกแกงจ้ะ รอบนี้เราไม่ต้องใส่พริกแกงเยอะแล้วนะเพราะว่ารอบที่แล้วเราใส่พริกแกงเยอะไปมันเลยดู เค็มปี๊ด น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะทุกคนให้พริกแกงมันละลายนะคะ พอเริ่มหอมแล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไป ผัดให้พริกแกงเข้ากับเนื้อหมูนะจ้า พอเนื้อหมูเริ่มสุกแล้วก็ใส่ซอสปรุงรสที่เราได้เตรียมไว้เลยค่ะ ซอสปรุงรสที่เราได้เตรียมก็จะมีน้ำตาลรสดีน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมนะคะปางก็ใส่ในถ้วยแล้วก็คนๆให้มันเข้ากันเลยนะคะมันจะได้แบบว่าเข้มข้นเป็นเนื้อเดียวกันนะทุกคน
ทำกินเหรอเนี่ย
ทางนี้ก็รุนแรงดุดันไม่เกรงใจใครน้ำมันกระเด็นเต็มหน้าไปแล้วจ้ะทุกคน รอบนี้ถ้าไม่อร่อยก็เลิกเป็นแม่ครัวเถอะจ้ะไปทำงานบ้านเหมือนเดิม ใบมะกรูดทุกคนเพิ่มความหอม เพิ่มความหอมให้กับผัดพริกแกงสุดท้ายนี้ผักบุ้งจ้ะโรยลงไป เสร็จแล้วเราก็เคล้าๆให้เข้ากันนะคะให้น้ำพริกแกงมันทั่วๆผักบุ้งเลยพอผักบุ้งสุกก็เป็นอันที่เรียบร้อยค่ะทุกคน ทดสอบค่ะทุกคน
ฟังมันจะเวอร์ขนาดไหนอร่อยน้ำเวอร์อะไรเนี่ย
รอบนี้ไม่มีพลาดเดี๋ยวไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะทุกคนมาจัดใส่จานจ้า รับรองว่ารอบนี้ ไม่มีผิดพลาด รอบนี้อร่อยกว่าเดิมแน่นอน เรียบร้อยจ้าเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์จากสามีกันเลย
หิวแล้วหิวแล้ว หิวแล้ว นอนนอน
เนี่ย โอ้โห
โอ้ยสะใจครับ ว่ากินให้เหลือ พอพอพอเดี๋ยวเผ็ดครับ กินเผ็ดกันไม่ค่อยได้
รอบนี้ถ้าไม่อร่อยก็เลิกเป็นแม่ครัวเลยจ้ะไปทำงานบ้าน
ท่า
ผงนัวนะคะผงนัว
พี่น้องเอ้ย จวดจวดกับผมโอ้โหดูดิ ทำกินเองมันสะใจสุดแล้ว ซื้อเขาเนี่ยโอ้โห600-700มั้งเนี่ย
ไม่เคยทำเยอะขนาดนี้เลยรสชาติจะเป็นไงเนี่ย ไม่เคยลาบเยอะขนาดนี้จะอร่อยเหรอวะ
ให้เปรี้ยวปี๊ดให้เปรี้ยวปี๊ดมันต้องอร่อยเซ่ทำแบบลวกๆเนี่ยอร่อยอยู่แล้วตั้งใจทำมักไม่ค่อยอร่อยอ่ะ ดูดิ ฝีมือพี่สาวครับ
เบียร์ก็ถ่ายคลิป
ดูหม้อดูความหม้อใหญ่ไม่ใหญ่ดูนะครับดูดิใหญ่กว่าตัวคนนะหม้อดูดิ น้ำลายไหลแล้ว
โอ้ยโหสุดยอดอ่ะ
กินร้อนหิวน้ำลายไหลแล้วน่ะ กันเลยเนี่ย
นี่ ทำกินเหรอเนี่ย
ดูดิ ไงครับมาครับ
รับรองว่ารอบนี้
ครับมาครับ มาครับมาครับมากินด้วยกัน
นี่ฝ่ายทางนี้ก็ยำจ้ะยำหม้อเบ้อเร่อดุเดือดดุดัน หม้อใหญ่ๆ
น้ำลายไหลแล้ว
ฟัง
มีคนแชทมาบอกให้พี่ไปทำให้กินหน่อย
<laughs> ฟังแต่เสียงซีซาร์แล้วยำดุเดือดมากฮะ
ใส่ให้หมดดิมะนาวเนี่ย
รอบนี้เอาให้จุกๆนะฮะเพราะรอบที่แล้วกินไม่ทัน
กินไม่จุ
รอบแล้วยังไม่จุใจ
เอ้ยอยู่ตรงนี้
อ้าว
ไหน
นี่รอบนี้แก้ตัวแล้วจ้ะแต่ตอนนี้เป็นผักบุ้งกับหมูสามชั้นเดี๋ยวเราแก้ตัวกันว่าจะใช้ได้ไหม เอาช้อนนี้เลยใช่ไหม
ไม่รู้
ถ้ารอบนี้ไม่ผ่านก็เลิกทำกับข้าวได้เลยนะเอ้ยน้ำหกใส่แล้ว
อ้าว
ถือยังไง มือไม้สั่นแหละ
ดูครับจะรอดหรือจะร่วง
หน้าไม่เค็มเหมือนคลิปที่แล้วแล้วล่ะ
อันนี้ผ่านครับอันนี้ผ่าน
ไงโธ่
ผ่านไปโรงพยาบาล
ไปเข้าเครื่องเอ็กซเรย์ได้เพราะว่าใส่ไซยาไนด์ไปด้วย ผัดผักบุ้ง เป็นไงบ้างเอาความจริงดิอย่าแกล้ง
แสดงว่ามันลวก
มันไอ้นั่นน่ะมัน ไอ้นั่นน่ะ
อะไรอ่ะ
มันจะบอกไม่ถูกอะรสชาติมัน แม่ต้องมาชิมเราต้องมาชิมด้วยกัน
โอ้โหเล่าไปแล้วเป็นไงบ้าง
เอาอีกแล้วเหมือนลงทะเลครับคุณสีหน้า
เค็มปี แล้วรอบนี้ล่ะ
อันนี้อร่อย
มหาสมุทรครับ
ผ่าน ไหม
ผ่าน